มันเป็นเดือนที่สองน้ำนองเต็มตลิ่งเราจังไรได้ยิงสนุกกันจริงวันลอยกระทงเอ๊ะเอ๊ะลอยลอยกระทงเอ๊ะ
สนุกกันจริงมาลอยกระทงเจ๊ เย่ เฮ
ล้อยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมาลำวง
ลอยกระทงอ่ะลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วมาลำวงอ่ะลำวง
พี่ฟิล์มใจเย็นก่อนดีกัน
ลอยกระทง
ว้าย
เอ้ยหยอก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 
ตีโฟกัสทำไมอ่ะ
หยอกหยอก
เอ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ครับค่ะพี่ฟิล์มแล้วก็พ่อนะคะทุกคนอ่ะวันนี้นะคะเราเปิดมาก็ร้องเพลงวันลอยกระทงกันเลยนะคะ
เพลงลอยกระทงเลยนะครับผมเพราะว่าอะไร
เพราะว่าเพราะว่าตอนนี้นะคะใกล้จะถึงวันลอยกระทงแล้วค่ะทุกคน
ใช
แล้วเราก็จะมาสาดน้ำกันนะครับ
่
ไม่ไม่ใช่วันนี้นะคะเรานะคะจะมา
ฮะลอยกระทง
วันนี้นะคะเราจะมาแข่งกันสร้างกระทงใน Minecraft ค่ะทุกคนเย้
ว้าว
โอเค
อ่ะ คลิปที่เรานะคะที่เราได้แข่งสร้างบ้านกันใช่ไหมคะพ่อ
ครับผม
ใช่
นั่นแหละวันนี้จะมาแข่งกันสร้างกระทงนะคะทุกคนวันนี้นะคะเรามีเวลาให้หนึ่งชั่วโม
อ้
ง
แข่งกันยาวๆเลยทีเดียวนะครับผม
าว
ใช่ค่ะมาพี่พิมพ์ค่ะพร้อมหรือยังคะอันดับแรกเราต้องอันนั้นพื้นที่ของเราก่อนนะ
โอเค
ขอประมาณนี้แล้วกัน
ตอนนี้เรามีเวลาหนึ่งชั่วโมงให้ทั้งสองคนนะครับแข่งกันทำกระทง
ตรงแรก
ขอเตรียมบล็อกกันแล้วกัน
สร้างกระทงขึ้นมานะไม่ว่าเล็กหรือว่าใหญ่ก็ได้หมดเลย
อ่าโอเค
ไม่ว่าเล็กหรือว่าใหญ่ไม่ว่าน้อย
อ่าเดี๋ยวสิบทุกสิบห้านาทีเราก็จะมารายงานให้เพื่อนๆดูว่าสร้างถึงไหนแล้วนะ
นั่นแหละ
ครับผม
อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นสร้างกันเลยดีกว่านะโฟกัส
อ่ะมาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
พร้อมนะจับเวลาหนึ่งชั่วโมง
พร้อมยัง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพร้อมยัง
พร้อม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 เลยค่ะ
พร้อม
โอเค
พร้อมค่ะ
สาม สองหนึ่ง ไล่เดิม
โอเคเริ่มได้มาเปิดมานะครับ
เริ่มได้
อันดับแรก
ผมต้องหาบล็อกสีเขียวก่อนเพราะว่ากระทงมันจะมีเอ่อ
ไปตองใช่ไหม
ใบตองใช่ใบตอง
โฟกัสจะทำกระทงแบบว่าสี่สี่เอสี่เหลี่ยม
กระทงสี่เหลี่ยมนะโห ตอนนี้ทั้งคู่เริ่มต้นด้วยฐานรากรากฐานหรือเปล่าเนี่ยพี่บีมยังไม่เริ่ม
เอ้ยเอ้ย
พี่พี่บีมเริ่มจากการเรียงวัสดุก่อนนะ หาวัสดุจัดเตรียมไว้อยู่ อ๋อ
ประมาณนี้แล้วกันถ้าที่คิดนะ
ตอนนี้
มีเวลาให้หนึ่งชั่วโมงทุกคนเราไม่ต้องรีบนะคะ เอ้ย
แต่พอพูด guideline วันนิดนึงถ้าเกิดว่าโอ้โหขุดขุดเป็นแบบน้ำข้างล่างได้ก็จะดีมากเลยนะ
โอ้โหเหรอคะ
น้ำรอบๆอะไรเงี้ยน้ำรอบๆแล้วใส่น้ำลงไป
อ๋อ โอเคโอเคโฟกัสดูแล้วทำยังไงแต่ว่าโฟกัสขอสร้างกระทงให้เสร็จก่อนแล้วกันนะ
อ่า ก็เป็นแบบ อ่าได้ได้ได้ นี่พี่บีมก็เริ่มอย่างรวดเร็วโหเร็วมากเลยพี่บีม
ครับ
เร็วเกิน
ก็ทำเร็วได้
ผมก็ไม่รู้จะว่าจะสร้างอะไรเหมือนกันนะครับตอนนี้
อืม ตอนนี้โฟกัสเจออะไรสีเขียวก็จับใส่นะพี่บีมก็จะเป็นวัสดุสีเขียวเหมือนกันนะ
อุ้ย
ว้าวสวยนะพี่บีม
เอา
ครับอันนี้คิดอยู่นะครับ
ของโฟกัสอะโอ้โห
แล้วก็รอดูโฟกัสขึ้นโครงก่อนนะครับ นี่ เดี๋ยวเพื่อนคอยลุ้นกันนะว่าของใครจะเฟี้ยวฟ้าวกว่ากันหรือใครจะสวยกว่ากันนะ
อือ
นี่
ได้แบบใหญ่กว่านี้
ตอนนี้ผ่านไปกี่นาทีแล้วเนี่ย
อันนี้ผ่านมาหนึ่งนาทีแล้วมั้งคะถึงพัน
อืม
ใช่ไหมคะว่า
ผ่านมาหนึ่งนาทีกว่าละ
โอ้โห
จะสองนาทีแล้วอ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวอีกสิบห้านาทีเรามาดูกันนะโอเคป่ะ
โอเคว่ะ
ครับผม อ่าตอนนี้เราผ่านมา
สิบห้านาทีแล้วนะคะทุกคนมา
สิบห้านาทีแล้วนะ
กระทงโฟกัสใกล้เสร็จแล้วนะคะทุกคนนี่เดี๋ยวโฟกัสจะเติมน้ำลงไปนะทุกคน
ตอนนี้เราวางไว้สิบเอ่อหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมแต่ตอนนี้ผ่านมาสิบห้านาทีนี่ก็ โฟกัสบอกว่าใกล้เสร็จแล้วพี่บีมเป็นไงบ้างครับ
ผมยังไม่เสร็จครับ
ของพี่บีมนี่โหอลังการมากเลยนะครับเนี่ยโห
ได้อยู่
นี่สวยนะพี่เบม
ตรงกลางนี่น่าจะเป็นดอกบัวใช่ไหมพี่บีม
ใช่ครับผม
อ๋อ
นี่ของโฟกัสนะคะพ่อ
อ๋ออันนี้ก็เป็นกระทงแบบว่ามินิมอล เหลี่ยมๆ
ง่ายๆง่ายๆ
ทรง modern อ่าเพื่อนๆชอบของใครก็อย่าลืมคอมเมนต์นะดูดูกันก่อนนะว่าของใครน่าจะสวย
อ่า เดี๋ยวโฟกัส
ถูกใจเพื่อนๆนะ
ขอขุดก่อนละกัน
นี่นี่
เดินยากมาก
อาจจะไม่จบชั่วโมงนะอาจจะเสร็จก่อนหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมพี่บีม
ใช่ครับ
ไม่แน่นะเราทำไปเรื่อยๆนะเสร็จ
ไม่มีปลาเนี่ยเหรอ
ก็ได้นะครับแล้วแต่จะสร้างสรรค์เลย โอ้อย่างสวยอ่ะ อืม
อืม
หอยฟิล์มเวลาโดนแสงแดดแล้วมันดูเท่อย่างพี่ฟิล์ม
ใช่
มันก็ต้องซูมไกลๆเพื่อนเพื่อนดูดิครับเนี่ย
น่าขอเติมน้ำอีกแป๊บนึงนะคะ
เติมน้ำก่อนนะโหไม่แล้วใจอ่ะ
อ่ะประมาณนี้
โอ้ยฟิล์มนี่อลังการ ฮะโอ้ของโฟกัสนี่แบบ
ว้า
นี่มีเทียนนะ
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ อ่าอันนี้พี่ฟิล์มขุดหลุมนิดเดียวแบบกว้างเลยนะเพื่อนๆแค่คำสั่งแล้วอันนี้โฟกัสก็
อันนี้ใช้คำสั่งเลย
ขุดเอานะ
งั้นเอาเปล่าเดี๋ยวมินทำให้
โฟกัสจะไม่ ได้ได้ของโฟกัสของกว้างๆเลย
ไม่มันก็จะทะลุสิครับเนี่ยจะเติมน้ำได้หรือเปล่า
แป๊บนึงนะ กำลัง เขียนคำสั่ง โอเคไหมไหมครับ
คือทำไมอ่ะ
นี่ไหมครับ
ใหญ่อ่ะ
อ่า
เอ๊ะ ไม่ได้ไม่ได้ของโฟกัสละเดี๋ยวโฟกัสขุดเองดีกว่า
อ่ะเดี๋ยวกลับมาดูกันอีกทีนะครับโอ้ว่าจะเป็นยังไงนะ อ่าตอนนี้ผ่านมา ยี่สิบห้า นาทีแล้วนะครับผมตอนนี้เป็นไงบ้างครับเนี่ย
ก็ใกล้เสร็จแล้วค่ะ
ไหนดูมุมกว้างนะครับโฟกัส
แป๊บนึงนะคะ
เออพี่บีเป็นไงบ้าง
ผมว่าต้องน้ำหมดเลยดีกว่าน่าจะสวยกว่า
อ๋อเติมน้ำเลยใช่ไหม
ว่าของของโฟกัสด้วย
อืม พี่บีมก็เอ่อกำลังทำส่วนของน้ำกันอยู่นะ
ใช่ครับผม
ส่วนกระทงนี่รู้สึกว่าจะไม่มีใครเข้าไปยุ่งละ ผมก็กำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
กำลังทำอ่ายังไม่บอกดีกว่าทุกคน
เหรอ
อ่ะคุณคุ้นไหมเอ้ยเดี๋ยวนึงนะ
เหมือนสะพานเหรอ
สะพานลอยกระทงค่ะ
เหรอ
ใช่นี่เดี๋ยวให้ดูเลย
นี่
แล้วก็จะทำรั้วกั้นนะคะข้างๆใช่เดี๋ยวตอนนี้โฟกัสหานี่ไง
ทำรั้วด้วยใช่ไหม
งั้นโฟกัสเอา
ก็
รั้วไว้ตรงนี้
นี่นะก็มีรั้วมีอะไรกันไปนะนี่ไม่ใช่แค่กระทงอย่างเดียวนะเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ การประดับสระน้ำด้วย โอเค
นี่ไง
พี่บีมพี่บีมซูมมุมกว้างให้ดูหน่อยครับเป็นไงบ้างครับเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่ครับนี่ครับผม
นี่นะก็จะเป็น แบบนี้นะเพื่อนโอเค อ่าตอนนี้ก็เร่งมือครับ อาจจะไม่ต้องเร่งก็ได้นะเวลาเหลือๆตอนนี้ผ่านมาแค่ยี่สิบห้านาทีนะ
นี่เขาบอกก็ขึ้นไป
ผ่านมาครึ่งทางอ๋ออันนี้ของกันอะไรนะฮะ
เออ
เดินขึ้นมาได้ใช่ไหม
ใช่มาดูวิวได้อะไรประมาณนี้
อืม
นะแล้วพอเราแบบเราแบบว่าอันนั้นมันก็อุ๊ยอ่ะ ทุกคนเกิดอะไรขึ้นใต้น้ำเมื่อกี้
จะ จะปล่อยปลาไหมครับเนี่ย
นั่นสิปล่อยได้ไหมอ่ะ
แต่นะโอเค
อ่ะปล่อยปลาแล้วกัน วันลอยกระทงโอ้ยอ้าว
นอกจากจะปล่อยกระทงแล้วโฟกัสบอกว่าจะปล่อยปลานะครับเนี่ย เอาละปล่อยปลามีโม่ลงมานะครับโอ้โหลงไปทั้งตัวเลยนะครับ
อ้าวโอ้โอ้ โอ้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 
แล้วทำสะพานตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
งั้นรอฟิล์มแป๊บ
โอ้โห
อ๋อตอนนี้พี่บีมทำแม่น้ำมาเชื่อมกันนะครับผม
แหวง แหวง
ปล่อยปลายังโฟกัส
ปล่อยไม่ได้ค่ะ
<laughs>
ว้าว
โอเคตอนนี้แม่น้ำก็เชื่อมกันแล้วนะเพื่อนๆเดี๋ยวอีกสักสิบนาทีมาดูกันใหม่นะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงไปจากนี้บ้างนะครับผม
ค่ะ แต่ลงไปนี่ก็เหมือนน้ำโอ้โหเลยค่ะลงไปมืดเลย ขึ้นมาเช้าเลย
อ่ะตอนนี้ผ่านไป สามสิบเออเป็นใช่เป็นเท่าไหร่สามสิบเก้านาทีนะ
สามสิบเก้านาทีค่ะทุกคน
สามสิบเก้านาที
ใช่ตอนนี้นะคะเราก็สร้างกระทงของพวกเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน
เออคือไม่คือไม่ไม่ถึงชั่วโมงนะตอนนี้ทุกคนก็ลงมติว่าเสร็จดีกว่านะ
ใช่
อ่าใช่ค่ะพี่พิมคะงั้นพวกก็ว่าเดี๋ยวเรามารีวิว
ใช่ครับ กระทง
ใครใครจะ present ก่อนครับ
กระทงกันดีกว่า พี่พิมก่อนละพี่พิมก่อนไป
อ่าโอเคก็ กระทง
โอ้
โอ
ยแล้วก็มีโคมไฟ
อันนี้ก็จะมีไฟติดนิดหน่อยนะครับเพื่อเพิ่มแสงสว่างนะครับก็จะมีเทียนแล้วก็มีเอ้ย
้
เทียน
มีมีเทียนแล้วก็มีธูปนะครับผม
เอ้ยไม่นะธูปมันต้องมีสามดอกไม่ใช่เหรอ
เอาเหรอ
อ้าว
เอออ่า
มีมีมีเท่าไหร่นะ
สาม
สาม
สามเหรอ
อ่
อ่านี่สามด
จริงก็
า
อกโอเค
มันมันไม่มีสามอยู่แล้วนะ
แล้วพี่พิมก็ ตกแต่งอันนี้อุ๊ยแล้วก็มีนี่ดอกไม้ด้วยเหรอ
เป็นไฟใต้น้ำ นี่
น่าเท่ดีพี่พิมเท่ดี
อันนี้พิมทำไฟข้างล่างเพราะว่ามันมืดไปหน่อยนะครับแค่นี้แหละไม่มีอะไร
อ๋อมา ต่อไปของโฟกัสบ้างดีกว่าที่โฟกัสสร้างตอนนั้นก็จะมีนี่นะคะพ่อเป็นสะพาน
สะพานโอเค
โอ้ยของการนี่ดูมีมินิมตะข้อมินิมอลเนี่ย
นี่ของโฟกัสนี่คือกระทงของโฟกัสนะคะแล้วก็มีหัวใจอยู่ข้างหลัง
นี่มอ เป็นหัวใจใต้น้ำ
เดี๋ยวใต้น้ำ
นี่อ่ะเดี๋ยวเราให้ดูไกลๆเลยพ่อนี่
นี
ไงครับ
่
มองไกลๆรู้สึกว่ามันเหมือนไม่ค่อยกระทงเท่าไหร่นะทุกคน
<laughs>
นี่แต่ก็ อืมพอได้อยู่นะทุกคนเนาะ
สวยอยู่สวยอยู่
โอเค
สวยอยู่
อ่ะเดี๋ยวพี่บีมเปลี่ยนเป็นโหมดกลางคืนดีกว่าดูคืนกันดีกว่า
ได้ครับผมเดี๋ยวถ้า ถ้าเปลี่ยนถูก
อาจจะดูของโฟกัสตอนกลางคืนเลยทุกคน
ถูกถูก นะครับ โอเค
โอ
นี่นะครับผ้ม
เดี๋ยวของโฟกัสก่อนนะ
เอาใครพี่โฟกัส present ก่อนมา
นี่ค่ะของโฟกัสหัวใจตอนกลางคืนมันก็จะเรืองแสงแบบนี้แล้วกระทงของโฟกัสก็จะเรืองแสงแบบนี้ค่ะ
อ่ะดูดูข้างๆนะดูข้างนะเพื่อนๆดูข้าง
นี่
นี่จะดำน้ำไหมไม่ต้องดำน้ำดำน้ำโอ้โหดำน้ำด้วยนะหืมเป็นไง โอ้โห
นี่
อ่านี่การการลองขึ้นไปข้างบนลองดูของตัวเองไหม
นี่
อะไรนะ
ขึ้นไปแล้วก็กด เอฟ หนึ่ง
เอฟ หนึ่ง
เอฟ หนึ่งนี่
นั่น เอฟ ห้า
อ๋อ อ๋อ อะไรนะนี่ค่ะ
อ่าแบบว่ามันจะไม่มีกรอบข้างล่างไม่มีเห็นมือนะครับแบบจะได้แบบเห็นวิ่วสวยๆเลย
นี
ใช่โอ้ดูดิ เฮ้ยสวยแล้วแต่แบบนี้ของพี่พิมพ์
อ่ะ
โอเค
อ่ะดูพี่บีมตัดไปดูพี่บีมบ้างครับอ่ะพี่บีม
ว้าว
present ครับ
ของผมนะครับอันนี้นะครับก็จะเป็นกระทง
หลงทาง
ครับกระทงหลงทางครับผม
ฮะ
อัน
<laughs>
ใช่เหรอ
นี้นะครับก็จะมีดอกบัวอยู่ตรงกลาง มีธูปมีเทียนอย่างที่บอกไปนะครับแล้วเรา
อ๋อ
อืม
ก็จะทำอ่าคือกระทงเนี่ยเวลาในกระทงมันจะมีอะไรครับทุกคน
เหรียญบาท
อ่าใช่ครับผมเราก็
อ่ะ
แบงค์พัน
สามารถ
อ๋อ
อ่าเราก็จะโปรยเพชรไปนะครับผมนี่
นี่
แล้วก็จะมีเด็กมาเก็บไปนะครับ
เอ โปรยไม่เป็น
<laughs> ผมก็โปรยไม่เป็นนะไม่มีโปรยใหญ่เลยตอนนี้
นี่โปรยยังไงอ่ะ
กดคลิกขวาไอ้กด คิว ครับกด คิว โปรย
คิวเอ้
นี่ครับโปรยกระทง
เองเองรวยรว
เองรวยรวย
ย ขอให้ผู้ติดตามช่องโฟโฟกัส
อ่ามีทองมีทอง
เยอะ
แฟมิลี่ขอให้ถึงหนึ่งล้าน sub ไวๆเถิดเพียง
เฮ้ยนั่นมันกระทงยักษ์นี่นาเราต้องเป็นเด็กเก็บกระทง
ๆโอ้เด็กเด็กเก็บกระทงไปแล้วดูดิ
ไปแล้วจ้าเก็บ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 
ในกระทงมีเหรียญด้วยโอ้โห
เก็บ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 กระทงใครเนี่ย
อย่าเก็บ
ไปเก็บไปเก็บบ้านนู้นไปเก็บบ้านนู้นบ้างไปเก็บบ้านนู้นบ้างโอ
เก็บเก็บ้เก็บเก็บเก็บ
เก็บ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 
อะไรครับเนี่ย
โอ้โหได้มาเยอะเลย โอเคค่ะทุกคนสำหรับสร้างกระทงของเราในวันนี้ก็
โอเค
ใช้เวลาไป
สี่สิบ
สี่สิบ
สี่สิบนาที
นาที
นาที
นะคะทุกคนถ้าใครนะคะอยากให้เรานะคะมาสร้างอะไรใน
เกือบชั่วโมงเหมือนกันนะ
Minecraft แข่งกันแบบนี้นะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะคะทุกค
ครับ
อ่
น
ผม
า
อ่ะสวัสดีนะคะพวกเราสามคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บาย